หัวปืนเนื้อเขาเดียวอ่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านอาจารย์เอกร่องฟองนะฮะ บุคคลที่ ผม ให้ทำมีดให้กำลังทำมีดเลยครับ มีดที่ผมทำ ที่ผม ปาดขึ้นงานทุกวันนี้ ก็คืออาจารย์ท่านนี้เลยครับ นะฮะเป็นสลาเอก แห่งเมืองแพร่ร่องฟอง นะฮะ ตีแอร์แฮมเมอร์นี่เลยครับ โอเคครับนี่ถ่ายรูป
ไม่มีปัญหาเดี๋ยว
นี่เลยครับอาจารย์เอก กำลังตีอินทีเก้า
หัวจะเพิ่งน้ำอะไร น้ำบอกแก๊ส น้ำบอกแก๊สหล่อล่อไว้ พอแก๊สใกล้หมดก็ล่อน้ำ
มาดูฝีมือการตีระดับชั้นครู
เดี๋ยวถ้าจะกลับไปที่สนามนะ ตรงเองไปตรงนี้นิดหนึ่งแล้วจะเจอซอยเลี้ยวซ้าย ไม่ต้องออกไป ไม่ต้องเอาไปไปเจอซอยแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วปุ๊บวิ่งตรงไปแล้วเจอสามแยกก็เลี้ยวขวาเจอสนามพอดีเลย ไม่ไกลเดี๋ยวผมจะกลับไปช่วยที่นู่นก่อน เอาก้อนนี้
แหม่ โอ้ชิ้นงาน
แล้วสองป้าวันนี้
แบบงานใหญ่มากเลยครับผมของผมเขาสามสองมิล เอส ยู เจ สอง ก็ตีอยู่นี่แหละครับนี่คนตีครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะกลับไป
นี้กลับคืนสู่เหย้า ดูว่า
อาทิตย์
งานที่
เปิดฝา ที่บารถเอาไว้ริ้ว
เอ่อเราทำแล้วก็จะได้นะฮะ
ไปเรียกของพี่ อะไรนะ
ที่ ใครๆอยากซื้อมีดในราคาถูก มาดูต้นทุนครับที่ผมลงทุนผมซื้อเหล็ก นะฮะผมจ้างค่าตี แล้วดูคนตีที่เขาใช้ฮะเขาใช้เครื่องมือราคาเป็นแสน จากนั้นเสร็จ ส่งหุ่นกลับไปที่สกลนคร แล้วผมก็ปาด ผม ต้องเสียค่าผ้าทราย เสียค่าอุปกรณ์ต่างๆกว่าจะได้มีดหนึ่งเล่ม ซึ่งสมเหตุสมผลกับราคาครับ ถ้ามองว่ามีดผมราคาแพงคนที่ขายมีดแพงกว่าผมเขาเรียกว่าอะไร ก็ ใช้ดุลพินิจตรงนี้นะฮะในการขบคิดฝากไปคิดครับผมเรามาดูกัน นี่กำลังจะตัดเหล็ก
หาเส้นบ้านเย็นๆมากินหน่อยไว้ แต่หาเส้นบ้านเย็น
นะ จากนี่
เออนี่แหละพอทุบเสร็จก็เอาที่
อันนี้นะ
มันเอาดอ
ไม่ใช่ ของโบราณพระเอาไอ้หนีบจีวรหนีบสังฆาให้มันเรียบ
นะ
เนี่ย
นี่หลังคา
ศิลาถังเก่ามาพี่
อ่ะ นี่กระเบื้องหลังคาทีละแผ่นเหรอ
สังฆติสังฆติเออเตารีดเตาเหยียบนี่แหละ
อ๋อตั้งสติ
แล้วผ้าก็จะเรียบผ้าสังฆาก็จะบางนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อ๋อใช้เนี่ย
ครับ
แล้วเอามาประยุกต์
ของโบราณครับผม
อาสังเลยอัดใช้เด็กอะ ได้ไปเกินเยอะได้
อัดให้นะอัดให้เด็กก็ได้อัดถังก็ได้